สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile ครับ อยู่ช่องสายฟรี e-sport เป็นเดิมนะ มาดูนักเตะใหม่นะครับ ตัวไหนน่าสนใจบ้างนะ ก็เน้นไปที่กองหน้านะครับ เดี๋ยวกองหน้าสลับกันลงนะ เกมแรกขอเป็นสลาตันก่อนนะครับ เดี๋ยวเกมที่สองก็จะเป็นฮาลันนะครับ เกมที่สามโอเว่นนะครับ มาลุย ก็สลาตันก็จะเป็นกองหน้าตัวใหญ่นะครับ วิ่งก็ไม่เร็วมากครับ เน้นแข็งแกร่งครับ เก็บบอลได้พักบอลได้ครับ มามาถึงจังหวะนี้โยนไปลูกนี้ได้สลาตันกดเน้นๆติดเซฟ โอ้หน้าเข้านะเมื่อกี้นะ หลุดเดียวนะครับ ไปโฮเซนอือหือ โฮเซนนี่ก็ใช้ได้นะครับ จากที่ลองเล่นมานะครับ ก็ ตัวก็ผอมๆเพียวๆหน่อยครับ แต่ว่ามีความแข็งแกร่งนะกองหลังนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ จับคู่กับเฟอร์นิดานนะครับ มา ไป ปาบสลาตันสลาตันหมุนโยกยิง อือหือติดบล็อกครับ โอกาสสองครั้งแล้วนะ ยังไม่ได้ครับ มาเตะมุมครับ ตรงนี้แหละ โคกนี่ครับเน้นๆนี่ครับครั้งที่สามมาแล้วหนึ่งลูก ก็ตัวใหญ่ครับมงดีนะ แข็งแกร่งนะครับ ก็เป็นคนละสไตล์กับโอเว่นนะครับ โอเว่นก็จะเป็นสายพิ้วนะครับสลาตันก็จะเป็นกองหน้าสายจบนะครับ คือเราต้องป้อนให้เขานะครับ แล้วก็เขาจะยิงประตูให้นะครับ ถามว่าคมขนาดนั้นไหมผมก็ ไม่ได้รู้สึกว่าคมมากนะครับ หืมเกือบโดน ไป อือหือโอเค ลึกไป ดีดออกมาก่อน วิ่งกี่เพื่อน อุ้ย เกือบได้ อ้าว ตีออกอีก ก็กองหน้าประเภทนี้ก็จะ เราก็จะเล่นแบบ คือจะไม่ให้เขาลากบอลเยอะนะครับ ก็จะพยายามป้อนบอลแล้วก็เขาพักบอลได้นะครับ แต่ว่าเลี้ยงไปยิงเองไม่น่าได้นะ เพราะว่าช้านะครับตัวใหญ่นะครับ เพราะว่าเวลาจังหวะหันซ้ายหันขวานี่ค่อนข้างช้านะครับ แต่ว่าถ้าได้วิ่งหลุดกับดักไปล้ำหน้าไปแล้วก็โอเคนะครับ ผมว่านะ ปั่นไปเลยลูกนี้ อือหือไกลครับ สลาตันกับฮาลันก็จะเล่นคล้ายๆกันนะครับ พยายามแบบว่าถ้าไปก็พยายามเคาะนะครับ เคาะจังหวะเดียวนะครับ เนี่ยครับเคาะแบบนี้นะ แล้วก็วิ่งหาจังหวะนะครับ วิ่งหาช่องนะ ถ้าไปจับบอลนานนี่ก็ไม่ค่อยโอเคนะผมว่านะ มาครับสลาตัน หมุน อือหือยิงไปไหนไม่รู้นะครับ เฮ้ยโอเค มาจูด ไปทางซ้ายครับมาเนี่ยครับจังหวะเนี่ยเราต้องเล่นเคาะนะครับซาลาตันนะอือหือจะเคาะกลับมาคืนนะครับ ออกข้างไปได้ทุ่ม มาครับ มูเซล่าเนี่ยผิวนะครับมูเซล่าผิวอือหือติดบล็อก อย่างครับอย่างหนึ่งศูนย์อยู่ จบครึ่งแรกครับก็นำอยู่หนึ่งศูนย์นะจากซาลาตันนะครับ โมเซล่านี่ก็ใช้ได้นะครับถือว่าผิวเลยคล่องนะครับ อืม เฮ้ยโอเคนี่ครับเอาเส้นใช้ได้นะครับฟองหลังนะ มาฟาบิกัสไป ออกซ้ายไปเบิร์นเร็วมาครับซาตันเนี่ยต้องอาศัยเคาะเร็วนะครับ จะให้เขาแบบเลี้ยงพาบอลไปเนี่ยก็เนี่ยมันช้านะครับซาตันนะครับ ช้า ต้องเล่นจังหวะเดียวครับเคาะเคาะแล้วเขาก็จะวิ่ง ขึ้นหน้าไปหาตำแหน่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยป้อนให้เขายิงนะ วิติด มา มาครับซาตันซาตันเนี่ยครับอาศัยเคาะนะครับอืมเอายังได้ครับ จูด ฟาบิกัสโมเซล่าอือหือ ติด เฮ้ยโดนวะเนี่ยโอเคโอเวอร์เต้ดักได้ครับ เอาจ่ายเสียลูกนี้ เฮ้ย โอเค อันนี้ดานดักได้มาครับเขาไล่แล้วเล่นจังหวะเดียวไปครับ เนี่ยครับซาลาตันเนี่ยครับเคาะมาซาก้าไปครับซาก้าไปครับล็อกไหลไปซาลาตันซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ ซ้ายก็ดีครับ ลูกแรกมงครับลูกสองเท้าซ้ายนะครับมาสองศูนย์ไปแล้วครับ ก็มีโอกาสยิงขวาอยู่นะครับแต่ว่าไม่เข้านะครับลูกจุดเดียวนะ มาครับ มาซาก้า มูเซล่ามูเซล่า โยกโยกรอสลาตันมาซ้ายอีกแล้วอือหือติดเซฟครับดอกนี้ อืมเนี่ย จิ้มที่ตัวไปโคกเน้นๆครับเรียบร้อย มาสามศูนย์ครับ ซาก้านี่ก็ใช้ได้นะปีกขวานะ ก็ใช้ได้โอเคครับเนี่ยครับมีความเร็วนะครับมีความคล่องนะเนี่ยครับเอาค้างอุ้ยปั่นนิ่มๆครับ โอ้ไหลแล้วครับ ลูกสองมาไหลแล้วครับสี่เมตรไปแล้ว มา เสียฟาวล์ เขาเล่นเยอะวันนี้ น่าจะเล่นอยู่นะครับ มาซลาตันครับ ไป ยกไปลูกนี้หลุดไหม หลุดไปแล้วครับซลาตันไปแล้วซัดอีกครั้งเรียบร้อยครับ เนี่ยครับมงหนึ่งซ้ายหนึ่งเท้าขวาหนึ่งนะครับ ห้าเมตรไปแล้ว ก็เล่นถ้าจะเล่นประเภทแบบนี้ก็เล่นคนละประเภทนะครับกับกองหน้าที่เร็วๆนะ นะครับพักบอลได้จ่ายได้นะครับแต่ว่า จะให้เลี้ยงเนี่ยไม่ดีครับ ช้านะ โอเคครับเกมนี้ก็จบไปครับ ชนะไปครับครึ่งโหล ซาตันยิงไปสามนะครับเกมนี้นะ เดี๋ยวเกมที่สองไปฮารันนะครับ เดี๋ยวลองฮารันให้ดู ก็วันหนึ่งก็เล่นได้สี่เกมนะครับ เดี๋ยวเกมที่สามไปโอเว่นนะครับ มาเจอนักเตะชุดเดียวกันครับ นี่ครับเกมสองฮารันนะเปลี่ยนแค่เพราะกองหน้านะครับ เหมือนกันเดะครับยกเว้นกองหน้า แล้วผมชอบอีกตัวคือฟาบิกัสนะครับคือจ่ายบอลแม่นมากครับ จะเอสซิสนะครับนี่ครับจังหวะยกนี่แม่นมากครับอือหือเกือบได้ จนบอลโคตรแม่นนะครับฟาบิกัสนะ คือเราต้องรู้จุดเด่นของนักเตะนะครับเราถึงจะใช้งานเขาได้เต็มที่นะครับ เนี่ยอย่าง ฮาลันเนี่ยก็ ก็ไม่ค่อยคล่องตัวนะครับก็ยังพอได้นะนี่ครับจังหวะเราต้องเบิ้ลแล้วก็ชิ่งแบบนี้ครับซ้ายคมๆครับเรียบร้อย นำนะครับหนึ่งศูนย์ เล่นกองหน้าตัวใหญ่อย่าให้เขาครองบอลนานครับต้องชิ่งชิ่งแล้วให้เขาวิ่งหาตำแหน่งเอานะครับ เคาะเคาะครับ โอ้ยจิ้มได้ จิ้มไปดิ ยัง จิ้มไปดิอืมว้าว จิ้มไป เอาไม่ฟาวครับเฮ้ย โอเค เคลียร์ออกมาได้ครับ มาได้โต้แล้วครับ ฮาลัน ฮาลันไปแล้วครับ หลุดไปแล้ว ฮาลันครับ เนี่ยถ้าได้หลุดก็ยาวเหมือนกันครับ อือหือ ติด ผมไม่เข้าได้ไง วิ่งช้าก็จริงนะครับ แต่ว่าจังหวะหลุดนี่กองหลังก็ตามไม่ทันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาลันหรือว่าสลาตันนะครับ เหมือนกันนะครับ เวลาหลุดนี่ก็คือหลุดเลยครับ กองหลังตามไม่ทันแล้วก็เบียดไม่เข้าด้วยนะครับ เพราะว่าแข็งแกร่งนะครับ แต่ยากตรงถ้าจะให้หลุดเนี่ยครับ เฮ้ย โอเค เอาเสียฝ่าวอีก เฮ้ย เขาเล่นเร็ว โอเค มาได้โต้ครับ ฟาเบกาสแทงไป อือหือ ไม่หลุด เอายังได้ อืม ไม่ได้ มา เฮ้ย ทีมว่าว โอเค หวัดทีมออกมาก่อนครับ โอ้ เขาบุกผมยับเลย มา ฟาเบกาสออกขวามา ซาก้าครับ ซาก้า หาพื้นที่ ฟาเบกาสแทงไปลูกนี้ครับ ฮาลันซ้ายเรียบร้อยครับ เนี่ยครับ เข้าซ้ายนี่กดสกอร์ได้เลยครับ เนี่ย ฟาเบกาสแทงบอลแม่นมากนะครับ อืม เนี่ย อ้าว อย่าบอกนะ น่าจะไปแล้วมั้งครับนี่ ฟาเบกาสนี่ผมชอบมากครับ เป็นกลางที่แบบว่า เนี่ยถ้ามีกองหน้าคมๆแบบนี้ต้องมีตัวจ่ายบอลแบบฟาเบกัสนะครับ ถึงจะเล่นแบบเข้าขานะครับ เดี๋ยวผมตัดจบเลยนะครับ เขาออกไปแล้ว มาลุยเกมต่อไปครับ ก็ฮาลันก็จบไปแล้วนะครับ เหลือตอนนี้ก็เป็นโอเว่นนะครับ วันหนึ่งมันเล่นได้สี่เกมนะครับ ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมเดี๋ยวผมทำให้นะครับ เพื่อนๆอยากดูเพิ่มเติมไหมสำหรับฮาลันหรือว่าโอเว่นนะครับ หรือว่าสลาตันก็ได้นะครับ มา มันเล่นได้แค่สี่เกมนะ เกม อันนี้เกม เกมสุดท้ายครับเนี่ย มาลุย โอเว่นก็จะเป็นคนละสไตล์กับสองคนเมื่อกี้นะครับ มาครับ หลุดมาแล้ว ยิง อือหือ เนี่ยคมกริบครับบอกเลย ยิงคมทั้งสามตัวนะครับ แต่ว่าคนละสไตล์นะครับ โอเว่นก็จะตัวเล็กผิวเร็วนะครับ ก็จะเป็นส่วนมากคนก็จะเล่นนิยมกองหน้าที่มีความเร็วนะครับ กองหน้าตัวจบก็ไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะครับ บางคนถ้าไม่เคยเล่นก็จะไปเล่นแบบไปเล่นสลาตันหรือว่าฮาลันนี่ก็จะเล่นไม่เป็นนะครับ เพราะว่าถนัดเล่นแบบว่าวิ่งเร็วๆนะครับ วิ่งฉีกกองหลังอะไรเงี้ย ส่วนมากนะครับ มา มาดูโอเว่นครับ ยกไป ได้ทุ่มครับ โอกาเต้ จุด มาฟาเบกัสครับฟาเบกัสนี่แม่นมากครับจ่ายบอลนะ มาซาก้าคืนมาฟาเบกัสฟาเบกัสยัดไปลูกนี้อือหือโนเซล่าโยกติดนิดเดียวครับ โอเว่นมีพลังแฝงใหม่ด้วยนะครับอันใหม่นะครับก็คือ เล่นกับกับดักล้ำหน้าได้ดีนะครับ มันจะเป็นพลังแฝงอันใหม่นะครับมาดูจังหวะนี้ครับแทงมาซาก้าซาก้าคืนไปโอเว่นโอเว่นปั่นด้วยซ้ายครับเรียบร้อยคมกริบครับสองลูกสองประตูครับ เนี่ยยิงสองครั้งนะได้สองลูกครับ ถ้าให้ผมเลือกเล่นได้ตัวหนึ่งผมเลือกโอเว่นนะครับเพราะว่าผมชอบกองหน้าที่มีความคล่องตัวมากกว่านะครับ ถ้าเป็นกองหน้าตัวใหญ่ก็พอเล่นได้ครับแต่ว่าเลือกด้วยความชอบก็จะชอบความคล่องตัวมากกว่านะครับโอ้โดนยิงเลยตรงนี้ เขาไล่มานะครับสองหนึ่งนะ ในเกมแรกซาลาตันยิงไปสามนะครับเมื่อกี้ ฮาลันยิงได้สองนะครับเขาออกนะมาดูเกมนี้โอเว่นจะยิงได้กี่ลูกนะครับ จริงๆฮาลันน่าจะจะยิงได้เยอะกว่านั้นอีกนะครับถ้าเขาเล่นต่อนะ เฟอร์นิดาน เฮ้ยม้วนไปไหนพี่ นี่ครับฟาเบกัส สุดยอดนะเป็นกลางที่สุดยอดนะผมชอบมากนะครับฟาเบกัสเนี่ย แต่ว่าไม่มีชิ้นส่วนแรกอะดีครับยกไปลูกนี้อือหือ เจอสตันไว้ครับเฮ้ยโอเว่นโอ้ยเหลืองหรือเปล่าเนี่ย ไปเสียบเขา แต่ข้อเสียคือพลังงานน้อยนะครับโอเว่นนะ เล่นครึ่งเดียวนี่หัวเหลืองครับเนี่ย ยังไม่จบครึ่งแรกเลย พลังงานค่อนข้างน้อยนะครับถ้าใครเล่นโอเว่นก็อาจจะหาตัวสำรองไว้หน่อยนะครับ พลังงานน้อยมาก มาเริ่มครึ่งหลังครับ นี่เจอทิมไปดิ อ้าว โอ้โดนเหลืองนะครับ จิ้มแรงไปหน่อย โอเคดักได้มาโอเว่นครับมาดู speed ครับไปครับโอเว่น ไปครับเร็วจัดครับบอกเลยเนี่ยครับโอ้โหอย่างเร็วครับ เร็วมากไป โยกอือหือติด ติดนิดเดียวไม่ได้ยิงนะครับ มา มา ไปครับ ไป แทงไปโอเว่นกดเลย อื้อหือ ติดบล็อก อ้าว เปลี่ยนโอเว่นผมออกแล้ว โอ้ ไม่ได้ดูนะครับ เนี่ยพลังงานน้อยนะ เขาก็เลยเปลี่ยนออกนะครับ ผมเปิดเปลี่ยนอัตโนมัติไว้นะ ลืมดูครับ มา เป็นฮาลันลงมาแทนนะครับ มา ฟาเบกาสยกไปลูกนี้ ฮาลัน อื้อหือ ชนคานครับ เนี่ย ฟาเบกาสโยนบอลอย่างแม่นนะครับ เชสฟาเบกาสนะ เฮ้ย เฮ้ย ดักเลยเพื่อน อุ้ย หลุด โดนไหมลูกนี้ โอเค ติดเซฟ ยัง ยัง ยังนำอยู่ครับ สองหนึ่ง ไป ฮาลัน ฮาลันคืนมา ไปครับ เอ้า โอ้โห จะจิ้มหน้าจอหน่อยนะครับ เมื่อกี้ฮาลันหลุดเลยนะ เนี่ย ถ้าเล่นกองหน้าตัวใหญ่ๆ ตัวจบก็อย่าครองบอลนานครับ อาศัยเคาะ เคาะแล้วก็วิ่ง เขาจะวิ่งหาช่องนะครับ วิ่งหาตำแหน่งนะ เดี๋ยวเราค่อยคืนนะครับ จังหวะเล่นนะครับ มา จุด เนี่ย เคาะมา ฮาลัน ฮาลัน พลิกแล้ว พลิก อือหือ ไปแล้ว ยังได้ ยิง เอ้า อะไรวะ เอ้า เมื่อกี้ยิงเข้าไปแล้วนะครับ เอ้า ยิงออก อือหือ ออกจริง ไอ้บ้าเอ้ย พูดเล่น โอ้ย ปัดแรงไปหน่อยครับ ออกเฉย นี่น่าจะยิงเบาๆอ่ะ ยิงแรงไปหน่อยนะครับ ออกเลย โอ้ย คนมันจะโดนตีเสมอเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย ใจเย็น นี่ครับ เฮาเส้นนะ ใช้ได้นะครับ กองหลังนะ มันจะร้อยสิบนะครับ ใช้ได้เลยนะ เฮาเส้นนะ เหลี่ยมบอลค่อนข้างดีนะครับ ดักบอลดีเหมือนกัน ฮาลันกดหนึ่งติดบล็อก เฮ้ย นี่โดนหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะโดน โอ้ย เอ้ย ไม่เข้าครับ ติด ติดเซฟ มา คืน ฟาบิกัส เนี่ย ฟาบิกัสแทงบอลดีมากเลย ผมยังชอบเลยว่ะ ไปครับ หลุดไปแล้วไหลมายิงนิ่มๆครับ สามหนึ่งไปแล้วจบเกมครับก็ชนะไป สามหนึ่ง นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ก็เล่นให้ดูทั้งสามตัวนะครับ ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูนะ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ